สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการปฐมพยาการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทางการกีฬา ในหัวข้อการบาดเจ็บอื่นๆที่พบได้บ่อย กระผมนายอติวิทย์ยกชูห้อง ห้าศูนย์ห้า เลขที่ สิบ ครับ โดยกลุ่มอาการอื่นๆที่พบได้บ่อยจากการเล่นกีฬานะครับ มีดังนี้ หนึ่ง เป็นลม สอง ลมแดด สาม เลือดกำเดาไหล สี่ หายใจเร็วกว่าปกติ ห้า ภาวะชักหรือลมชัก โดยหนึ่งนะครับคือการเป็นลมสาเหตุคือความดันในเลือดที่ลดต่ำลงทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทัน มักพบได้บ่อยในประเภทที่เล่นกีฬากลางแจ้ง เช่นการวิ่ง การเล่นฟุตบอล การเล่นเทนนิส เป็นต้นครับ โดยอาการนะครับจะมีอาการวิงเวียนศีรษะหรืออาการบ้านหมุนนั่นเองครับ แล้วก็จะหน้ามืด หน้าซีด หูอื้อ อ่อนแรง แล้วก็เหงื่อออกมาก ตัวเย็นครับ สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ หนึ่ง จัดคนที่เป็นลมให้อยู่ในท่านอนบริเวณที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก สอง นอนราบยกขาขึ้นให้อยู่ในระดับที่สูงกว่าหัวใจ สี่ คลายเสื้อผ้าเข็มขัดให้หลวมเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ง่ายครับ
ครับกับผมนายกรกิจชวนะกฤษณกุล ห้าศูนย์ห้า เลขที่หนึ่งครับ ต่อไปก็คือสองลมแดดนะครับ สาเหตุจะมาจากการมีไข้ดื่มน้ำไม่เพียงพอ อดนอน ดื่มสุรามาก่อนสัญญาณอันตราย และหลักๆนะครับก็คือการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความร้อนสูงเป็นระยะเวลานานครับ อาการนะครับจะมีอาการหน้ามืด คลื่นไส้ อาเจียน หมดแรงเป็นลม หน้าแดง คลุ้มคลั่ง สับสน หมดสติ เป็นต้นครับ การปฐมพยาบาล หนึ่ง หากมีอาการร้อนใน ร่างกายคลื่นไส้ เวียนศีรษะ มีเหงื่อออกมาก มีการเคลื่อนไหวและการพูดช้าลง ควรพาผู้ป่วยไปพักในที่ร่มทันที สอง เปิดเครื่องปรับอากาศและใช้น้ำเย็นเช็ดตัว สาม จัดท่านอนของผู้ป่วยให้เท้ายกสูงกว่าศีรษะ เพื่อให้เลือดไหลไปเลี้ยงไหลไปเลี้ยงสมองได้ สี่ หากไม่รู้สึกตัวให้จับนอนตะแคงข้าง ข้างใดข้างหนึ่งครับ ห้า หากถ้าหากอาการไม่ดีขึ้นให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีครับ การป้องกันสามารถทำได้โดยเมื่ออยู่กลางแดดก็ควรสวมเสื้อแขนยาวหรือหมวกครับ เพื่อให้ไม่ไม่โดนความร้อนมากเกินไป และหากมีอาการเหงื่อออกมาก คลื่นไส้อาเจียนควรรีบหลบเข้าไปในอยู่ในที่ร่มทันทีครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือการดื่มน้ำมากๆครับเมื่อกระหายน้ำ
สวัสดีครับกับผมนายคณินพัทธ์ สัจจวิเศษเลขที่สองห้องห้าศูนย์ห้าครับผม โดยอาการในลำดับที่สามนะครับก็คือเลือดกำเดาไหลครับสาเหตุเกิดจากการที่เส้นเลือดฝอยในโพรงจมูกนะครับเกิดการอักเสบแล้วก็เกิดการฉีกขาดครับเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุทั้งการจามเป็นจำนวนมากการจามที่รุนแรงหรือมีการกระแทกหรือกระทบบริเวณ ตรงเส้นเลือดฝอยที่จมูกอย่างอย่างจังๆครับผม โดยอาการนะครับจะมีเลือดไหลโดยอาการจะมีเลือดไหลออกจากโพรงจมูกครับ โดยวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ก็คือให้ก้มหน้าลง แล้วก็ใช้นิ้วบีบบริเวณบริเวณปีกจมูกครับผม เป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาที โดยในขณะที่เลือดเรากำลังไหลอยู่นะครับ ให้เปลี่ยนจากการหายใจด้วยจมูกมาเป็นหายใจด้วยปากแทนครับ แล้วสามนะครับ เราจะไม่เงยหน้าขณะเลือดกำเดาไหลนะครับ ป้องกันการที่เลือดกำเดาจะไหลย้อนกลับเข้าสู่โพรงจมูก และทำให้เกิดอาการสำให้ให้เกิดอาการสำลักเลือดได้ครับ และในขณะนั้นนะครับ ให้เรานำผ้าเย็นผ้าเปียกหรือน้ำแข็งนะครับ มาประคบบริเวณตรงปีกจมูกนะครับ เพื่อทำให้เลือดแข็งตัวและลดการลดการไหลของเลือดได้ดีขึ้นครับผม ครับผมในอาการที่สี่นะครับก็คือการอาการหายใจเร็วผิดปกติครับ ส่วนใหญ่จะเกิดมาจากความวิตกกังวล ความกลัว ความประหม่า หรือว่าความเครียดที่สูงครับผม โดยอาการนะครับจะแบบเราจะหายใจหอบ หายใจลำบาก หัวใจเต้นเร็ว มีอาการหน้ามืด แน่นหน้าอก แน่นท้อง แล้วก็แบบมือไม้จะสั่นครับผม เราจะไม่สามารถคุมได้อย่างเต็มที่ โดยวิธีการปฐมพยาบาลนะครับ ก็คือเราจะให้ผู้ป่วยมานั่งพักก่อน ทำให้พยายามทำให้เขาสงบสติอารมณ์ลง ทำให้เขาใจเย็นลงครับผม พยายามทำให้เขาหายใจช้าลงครับ ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายธนากร เพชรชำลิ เลขที่หก ห้องมห้าศูนย์ห้าครับ ต่อไปภาวะที่ห้านะครับ ก็คือภาวะลมชัก สาเหตุเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าสมอง ความผิดปกติทางชีวเคมี พบได้บ่อยในการแข่งขันกีฬาทุกประเภท อาการนะครับ มีอาการเกร็งทั่วร่างกาย หน้าเขียว กัดฟันแน่น กำมือแน่น ตาเบิกกว้าง รูม่านตาขยาย กลั้นปัสสาวะและอุจจาระไว้ไม่อยู่ การปฐมพยาบาลนะครับ หนึ่ง เปิดทางเดินหายใจให้โล่ง จับผู้ป่วยนอนตะแคง นำอาหารในปากออกให้หมด สอง ปลดเสื้อผ้าที่รัดให้หายใจคล่อง สาม รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดครับ ในส่วนของข้อควรระวังนะครับ ห้ามใช้ไม้ง้างปากคนไข้โดยเด็ดขาด ห้ามผูกมัดคนไข้ ห้ามทิ้งคนไข้ให้อยู่ตามลำพัง และห้ามให้คนไข้รับประทานสิ่งใดๆระหว่างเกิดอาการชักครับ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ